Student, welcome to my English class again. Today we will learn Unit 8, Numbers Everywhere, Lesson 1, Vocabulary. Let's start. By Teacher นิจวรรณ คำหาร You go to page 68, Numbers Everywhere, Lesson 1 เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนคำศัพท์ไป 5 คำเนาะเดี๋ยววันนี้teacher Meaw ก็จะมาสอนต่ออีก 5 คำนะคะ เป็นทั้งหมด 10 คำนะคะใน Unit 8 นะคะ What can you see in this picture? นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้าง เห็นไหมคะ ก็จะมีเด็กๆทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็มีตัวเลขต่างๆ นานานะคะ ที่เราจะต้องเรียนในวันนี้นะคะ Let's start ไปดูกันเลยค่ะ Vocabulary 16 16 S I X T E E N 16 16 17 S E V E N T E E N 17 17 18 E I G H T E E N 18 18 16 17 18 16 17 18. Next 19 N I N E T E E N 19 19 20 T W E N T Y 20 20 19 20 19 20 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า 52 นะคะลูก Numbers everywhere Lesson 1 นะคะ ให้ count and write the number, read and circle นะคะ ให้เรียนนับจำนวนสิ่งของนะ ที่อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนใส่จำนวนของสิ่งของลงไปในช่องสี่เหลี่ยม และวงกลมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ตรงกับจำนวนที่นักเรียนนับ อย่างเช่น number one นะคะ มีลูกโป่งอยู่ 17 นะคะ มีคำศัพท์ให้เลือก 2 คำก็คือ 17 balloons กับ 11 balloon นะคะคำว่า 17 ภาษาอังกฤษก็คือ 17 นะคะ เราก็วงกลมคำว่า 17 นะ แบบนี้นะ ไม่ยากเลยนะคะลงมือทำเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะลูกนะ Number 2 นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ มี 12 12 ใส่เลข 12 คำว่า 12 ก็คือคำไหนล่ะคะคำนี้เลยค่ะ คำที่ 2 12 boats นะคะ มีเรืออยู่ 12 นะคะ ไป number 3 18 นะคะ 18 ก็คือคำนี้เลยค่ะ Number 4 11 11 balls. Number 5 14 14. Number 6 19 19 chairs. เยี่ยมมากๆค่ะ นักเรียนถูกต้องหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ Review vocabulary นะคะ การบ้านให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ 5 คำลงในสมุด พร้อมวาดภาพประกอบมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกัน 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 ไม่ยากเลยค่ะ ก็เขียนต่อจากเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเขียนเลข 11 ถึงเลข 15 เนาะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราก็ต่อเลยค่ะ จาก 15 ก็เป็น 16 17 18 19 20 นะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะลูก และให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงที่บ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you for your watching.